ตำนานเมืองหนองหาน ผาแดงนางไอ่ จังหวัดสกลนคร ครั้งหนึ่งยังมีเมืองอยู่เมืองหนึ่ง ชื่อนครเอกชทีตา มีพระยาขอมเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองด้วยความร่มเย็น พระยาขอมมีพระธิดาสาวสวยนามว่า นางไอ่คำ ซึ่งเป็นที่รักและหวงแหนมาก จึงสร้างปราสาทเจ็ดชั้นให้อยู่ พร้อมกับเหล่าสนมนางกำนัลให้คอยดูแลเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันยังมีเมืองอีกเมืองหนึ่ง ชื่อเมืองผาโพง มีเจ้าชายนามว่าท้าวผาแดง เป็นกษัตริย์ปกครองอยู่ ได้ยินกิตติศัพท์ความงามของธิดาไอ่คำมาก่อนแล้ว ใคร่อยากจะเห็นหน้า จึงปลอมตัวเป็นพ่อค้าพเนจร มาถึงนครเอกชทีตา และติดสินบนนางสนมกำนัลให้นำของขวัญลอบเข้าไปให้นางไอ่คำ ด้วยผลกรรมที่ผูกพันมาแต่ชาติปางก่อน นางไอ่คำและท้าวผาแดงจึงได้มีใจปฏิพัทธ์ต่อกัน จนในที่สุดทั้งสองก็อภิรมย์สมรักกัน เมื่ออภิรมย์สมรักกันแล้ว ก่อนท้าวผาแดงจะจากไป เพื่อจัดขบวนขันหมากมาสู่ขอนางไอ่คำ ทั้งสองได้คร่ำครวญต่อกันด้วยความอาลัยยิ่ง วันเวลาผ่านไปถึงหกเดือน เป็นประเพณีแต่โบราณของเมืองเอกชทีตา จะต้องมีการทำบุญบั้งไฟบูชาพญาแถน พระยาขอมจึงได้ประกาศบอกไปตามหัวเมืองต่างๆว่า บุญบั้งไฟปีนี้จะเป็นการหาผู้ที่มาเป็นลูกเขยอีกด้วย ขอให้เจ้าชายหัวเมืองต่างๆ จัดทำบั้งไฟมาจุดแข่งขันกัน ผู้ใดชนะก็จะได้อภิเษกกับพระธิดาไอ่คำด้วย ข่าวนี้ได้ร่ำลือไปทั่วสารทิศ ทุกเมืองในขอบเขตแว่นแคว้นต่างๆ ก็ส่งบั้งไฟเข้ามาแข่งขัน เช่น เมืองฟ้าแดดสูงยาง เมืองเชียงเหียน เมืองเชียงทอง แม้กระทั่งพญานาคใต้เมืองบาดาล ก็ได้ยินคำร่ำลือจนสิ้น จนท้าวพังคี เจ้าชายพญานาคเมืองบาดาลก็อดใจไม่ไหว จึงปลอมตัวเป็นกระรอกเผือกมาดูโฉมนางไอ่คำ ด้วยในวันงานบุญบั้งไฟ เมื่อถึงวันแข่งขันจุดบั้งไฟปรากฏว่า บั้งไฟท้าวผาแดงจุดไม่ขึ้น พ่นควันดำอยู่สามวันสามคืน จึงระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆ ทำให้ความหวังของท้าวผาแดงหมดสิ้นลง ขณะเดียวกัน ท้าวพังคีพญานาคที่ปลอมเป็นกระรอกเผือก มีกระดิ่งผูกคอน่ารักมาไต่เต้นอยู่บนยอดไม้ข้างปราสาทนางไอ่คำ ก็ปรากฏร่างให้นางไอ่คำได้เห็น นางจึงคิดอยากได้มาเลี้ยง แต่แล้วก็จับไม่ได้ จึงบอกให้นายพรานยิงเอาตัวตายมาในที่สุด ในที่สุดกระรอกเผือกพังคีก็ถูกยิงด้วยลูกดอกจนตาย ก่อนตายท้าวพังคีได้อธิษฐานไว้ว่า ขอให้เนื้อของข้าได้แปดพันเกวียน คนทั้งเมืองอย่าได้กินหมดเกลี้ยง จากนั้นร่างของกระรอกเผือกก็ใหญ่ขึ้น จนผู้คนแตกตื่นมาดูกัน และจัดการแล่เนื้อนั้นแบ่งกันกิน กินไปทั่วบ้านทั่วเมือง ด้วยว่าเป็นอาหารทิพย์ ยกเว้นแต่แม่ม่ายที่ชาวเมืองรังเกียจไม่แบ่งเนื้อกระรอกให้ พญานาคแห่งเมืองบาดาลทราบข่าวว่าท้าวพังคีถูกมนุษย์ฆ่าตาย แล่เนื้อไปกินกันทั้งเมือง จึงโกรธแค้นยิ่งนัก ดึกสงัดของคืนนั้นเอง ขณะที่ชาวเมืองเอกชะทีตาหลับไหลอยู่ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่ว่านั้นก็คือ ท้องฟ้าอื้ออึงไปด้วยพายุฝน ฟ้ากระหน่ำลงมาอย่างหนักอยู่มิได้ขาด แผ่นดินเริ่มถล่มยุบตัวลงไปทีละน้อย ท่ามกลางเสียงหวีดร้องของผู้คนที่วิ่งหนีตาย เหล่าพญานาคผุดขึ้นมานับหมื่นนับแสนตัว ถล่มเมืองเอกชะทีตาจมลงใต้บาดาลทันที คงเหลือไว้เป็นดอน สามถึงสี่ แห่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของพวกแม่ม่ายที่ไม่ได้กินเนื้อกระรอกเผือกจนรอดตาย ฝ่ายท้าวผาแดงได้โอกาสรีบควบม้าหนีออกจากเมือง โดยไม่ลืมแวะรับพระธิดาไอ่คำไปด้วย แต่แม้ว่าจะเร่งฝีเท้าม้าเท่าใด ก็หนีไม่พ้นทัพพญานาคที่ทำให้แผ่นดินถล่มตามมาติดๆ ในที่สุดก็กลืนท้าวผาแดงและพระธิดาไอ่คำ พร้อมม้าแสนรู้จมหายไปใต้พื้นดิน รุ่งเช้าภาพของเมืองเอกชะทิตาที่เคยรุ่งเรืองโอฬารก็อันตรธานหายไปสิ้น คงเห็นแต่พื้นน้ำกว้างยาวสุดลูกหูลูกตา ทุกชีวิตในเมืองเอกชะทิตาจมลงใต้บาดาลจนหมดสิ้น เหลือไว้แต่แม่ม่ายบนเกาะร้าง สามถึงสี่ แห่งในพื้นน้ำอันกว้างใหญ่ ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นหนองหารหลวงดังปรากฏในปัจจุบัน